อำเภอเมืองขอนแก่นจำนวนสี่ตำบล คือตำบลพะละชุดที่สามรับผิดชอบพื้นที่เจ็ดอำเภอและงาน
มีน้ำดื่มน้ำใช้ รวมใจ
ถนนดีมีน้ำดื่มน้ำใช้รวมใจ ผมกราบขอเรียนความเป็นมา
จริงๆแล้วโครงการ ของผู้อำนวยการสำนักช่างทำให้ประชาชน ด้านโครงสร้างพื้น เนื่องจากถูกน้ำกัดเซาะ
เข้าไปช่วย บรรเทาสาธารณภัยในการขุดลอกคูคลองนะครับเพื่อให้
เอาขอบคุณมากเลยนะคะกำลังจะมาเป็นยกขยะเช่นกัน แผนที่หกนะคะสีม่วง
สามเป็นรถกระเช้า
ซ่อม
ซ่อมกระเช้า
พระกำลังที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นการแสดงความพร้อมของสำนักช่างของเราด้วยครับ
ผู้อำนวยการกองพัสดุและหัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายในนะคะท่านอังคณา ผู้อำนวยการส่วนแผนงานและการไฟฟ้าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับเกียรติจากทางท่าน
มนตรีเทศบาลตำบลสลาครับ ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านประสิทธิ์
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น